จะใกล้หรือไกลขึ้นเหนือล่องใต้ เส้นทางไหนๆเราก็ยินดีบริการ คุณยศรถกระบะรับจ้าง รับขนของย้ายบ้าน ย้ายเฟอร์นิเจอร์ ย้ายหอพัก ส่งสินค้า ย้ายบูธบริการขนย้ายทุกชนิดทั่วไทย ตลอด 24 ชั่วโมง รถของเราเป็นรถกระบะวีโก้ตอนเดียว หลังคาสูง 2 เมตร 10 เซนติเมตร เป็นหลังคาอลูมิเนียมถือป้องกันแดด ป้องกันฝน ป้องกันของร่วงหล่น บรรจุได้มาก สะดวกแก่การให้บริการขนย้ายของเป็นอย่างยิ่ง เรามีความใส่ใจในงานบริการทุกขั้นตอน ฟรีประเมินราคา คนขับรถของเราไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ สุภาพคุณจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน เรื่องราคาก็แสนสบายกระเป๋า ถูกชัวร์โทรเลย 0868128411 0868128411 เรื่องขนย้ายไว้ใจเรา คุณยศรถกระบะรับจ้าง